ว่าเอาออกบอกก็ได้ไปแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจคนทำงานคนใส่แรงงาน บ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงลำลำไปรวยครับผม วันนี้ลุงอ้วนมา เยี่ยมยามเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงควายพี่น้อง แล้วกำลังเอาหญ้าให้ควายกินอยู่ เราสิเปิดราคาขายควายแล้วว่ะ กันในราคาขายเบิดแล้วลูก <laughs> เมื่อยล้าแล้วท่าน แต่ว่าซุ่มเสียไว้ก็เสียไว้อยู่ โอ้เพิ่นเอาหญ้าหัวกะมาพี่น้องที่ละพิกัดบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ ตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคายพี่น้อง เพิ่นไปเอาหญ้าตั้งตีห้าบ่ท่านว่า เนี่ย หมู่หนึ่งอยู่หนึ่งหมู่หนึ่งอยู่ในคอก โอ้ควายเพิ่นหลาย เดี๋ยวเบิ่งหมู่นี่ก่อนพี่น้องจังไปเบิ่งหมู่ใหญ่ อันนี้หมู่น้อย หมู่น้อยนี่กินหญ้าอัน อยู่ตั้งหากเพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดราคาขายอยู่ว่าซั่น ลุงอ้วนกันมาแวะถาม เปิดจักโตขายจักโตสนอก ควายกับควายบ้านๆของแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นโครงสร้างเพิ่นใหญ่อยู่ ร้อยสามสิบเจ็ดสามแปดบวกอยู่นี่ โอ้คือกินยาดีแท้ยี่ละ โอ้หมู่หนึ่งขอกหนึ่งพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ที่คอกกล้วยใหญ่เพิ่น ว้า แม่นถ้ากินยาทีเอ้ย เพิ่น เจ้าของเพิ่นกำลังใหญ่ หญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ อ่าส้มถาพี่น้อง เราจะถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นสิเปิดราคาขายแบ่งปันให้พี่น้องจักโตบ่นี่ โอ้พูดอะเบิ่งดูพุ่น หลายครั้ง <laughs> แหนนคอกันดื้อเลย โอ้ เอ๊ะมันนี่ ลูกหลานเอ้ยมึงดู อุ้ย โอ้ยเพิ่นจะออก เพิ่นเห็นเจ้าของเพิ่น กำลังย้ายหญ้าพี่น้อง กำลังเงินย้ายหญ้าแล้วเพิ่นมา ซ้อกันอยู่พี่ เอาใจเย็นลูกใจเย็นได้กินอยู่ได้กินอยู่ เย็นกินอยู่ได้กินอยู่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นครับ เพิ่นอยากออกนอนน้ำ สัญชาตญาณของเพิ่น ใกล้สิได้เวลา นอนน้ำแล้ว อืม <laughs> โอ้ยสะอ่อนควาย ไปไปออกไปกินยาลูกไปกินยา
ไปกินยาแล้วก็ไปนอนน้ำนอนน้ำแล้วก็ไปหาเที่ยง ตอบยัง ลุกยาลุกตอบยัง ไปลุกตอบยังไง
อืม
มามามา
ไปเพื่อนเจ้าของเพิ่นกำลังปวดเปิดควัก
เฮ้ยยามาดิ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ดูสิ
ทีที เอาเน็บไปหน่อยจักบาทเนี่ย
ไม่ยัง
เออพอได้บ่ได้จ้า
โอ้ย
น้ำพี่น้องได้ไหมล่ะ เอา
ไปไป
เดี๋ยวเจ้าของมันกำลังปล่อยอยู่พี่น้องแต่เบิ่ง
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
เพิ่นเปียวหญ้าได้ตีหาว่าซั่นว่า
ไว้ที่หาเครื่องคุณแล้ว แล้วตัดหญ้าหอบหญ้าแล้วสองสองโมงเช้าพอดีสองโมง
<laughs>
สามสิบโมงเดียว
เออ วันนี้เวลาใกล้สิเที่ยงแล้วเขาง่ายพอได้กินอยู่ คักบ่บาดนี้
ให้ ให้กินแต่เช้าไปตัว ให้กินแต่เช้าออกจากคอกพอได้แล่นหนีอย่างเดียวแล่นตามกันเมื่อกินหญ้า
อืม อันควักคุณทางฝุ่นก็แม่นเฒ่าแก่ฟาร์มฟาร์มงัว <laughs> พ่อใหญ่ย่า กำลังแบก หญ้าให้งัวอยู่พุ่นก็ได้ โอ้ยปัญญางัวงามพูดน่ะพี่น้องเอ้ย คอกงัวกับคอกควายติดกัน
นายะ นายะไปเกี่ยวใส่นายะหญ้า
<laughs> เดี๋ยวส้มงัวเลยจะสิพาไปส้มควายเลยจะพาไปส้มงัวพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะเป็นคักเป็นแน่สิเนาะ เออ ไป น้ำเบิ่งควายเพิ่นกระบาดเพิ่นอ่ะ ควายสองคอก เอาไว้คอกเดียวกันบ่ได้แน่นอื่นดือ คอกหนึงเบิ่งหันมันอัน
คอกอนุบาลคอกอนุบาล
คอกอนุบาลควายควายแม่นกวัน โอ้
ถอยถอย
ส่วน รถซาเล้งหนึ่งจะได้มาอัดได้หลายหลายแน่หญ้าก็ได้ ยังเพิ่นเบิดอยู่ทั้งรถ โอ้ย ขยันคักพี่น้องไอ้คนหาหญ้าคนเลี้ยงควาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ้านใกล้นานาใกล้บ้านมีแต่โขกตะปาที่พี่น้องอยู่ข้างเคียงนี่ คน
เอาเลยครับ ไป
หลายอะไรจน จะสิหาให้กินแล้วจะสิผูกแล้วจะสิป่วยแล้ว
ไป
โอ้ซุ่มนั้นเราให้กินได้ควักเลย
พวกกันซุมนี่ออกไปไม่ได้มันไปได้ส้นเขา
โอ้ ซุ่มใหญ่ให้กินได้ควัก
ซุมแม่ใหญ่แม่ใหญ่มันไล่ส้นเขา มันห่วงงานบ่ค่อยกินหญ้า
จักตัวละฮะทีเนี่ย
อยู่ทั้งหมด เศร้าหา
โอ้เศร้าหาตัว พวกย่ำแรงพี่น้องเอ้ยเศร้าหาตัวก็บ่ธรรมดา เที่ยงขนาดนี่ก็เวลาก็ ง่อยสิเที่ยงก็ตัวนี้ไหมหาโมงสี่สิบแล้ว
บ่มีอันบ่มีคนใจดีอันไทยชีวิตเนี่ยว่าหมดคอกสี่แสนหรอกบ่อะไรหรอก ไทยชีวิตไปเลี้ยงเนี่ยแรงโพด
เออ
ผู้ได้หญ้าผู้ได้หญ้าดีก็มาเอาไปเลี้ยงเนี่ยเอาเอาสี่แสน
ก่อนโอ้กินยาดีครับเนาะ
ขั้นย้อนสองปีขึ้นหลังล้านหมดแล้วเนาะ
ที่นี่ก็อยู่ได้แล้วห้องท้องในเราบ้านนี้
<laughs>
ว่ามาเปิดราคาควายให้เสียที ผู้ใดควายหลายสมือนี่เป็นเสียรถงัวหลายก็เป็นเสียรถสมือนี่
เสียขาดแล้ว เสียขาด
<laughs> เจวิน กับเสียย่าเนี่ยทั้งหมดก็ได้ <laughs> เออ แต่อันโคมใดฮะทีที่เปิดราคาขายเนี่ย
แม่ข้างในแม่นั่น
ว่า แม่ใหญ่อยู่หุ่นบ่
อ่าแม่ใหญ่แม่แม่แม่ใหญ่หมดละกลับไป กับลูกมัน
ว่า
ลูกมันไอ้เอ็นตัวแม่ใช่หรอ ปวดกินน้ำจ้ะพุ่น
โอ้
แม่แม่รุ่นนี้ละเนี่ย
อืม
เปิดไว้สี่สิบ
โคมแม่ลูกอ่ะ
เออ
เพิ่นได้จักลูกแล้วล่ะแม่เพิ่น
แม่นี่ สามสี่
โอ้แม่สี่ลูก แม่สี่ลูก
ห่วยขั้นแม่นแตะกอนก็หกสิบหมดแล้วหกสิบห้าหมดแล้ว
เออ
อันนี้สี่สิบ แม่แม่ลูกไอ้นี่แม่ตัวนี้นี่ลูกเดียวไอ้ลูกลูกสองไอ้ลูกไอ้ใหญ่เยี่ยมเหยียบตายแล้วแม่นี่สามสิบแม่นี่โคมเนี่ย
บ่ ใช้ลูกเพิ่นน่ะ
นั่นดิ ลูกตัวแม่
โอ้ลูกตัวเมีย
เออ
โอ้
เปิดสามสิบ มึงเอาเลยปล่อยสามสิบแม่นี่มันแม่สาวแม่สาวลูกลูกสอง
<laughs> โอ้ลูกสอง โอ้สูงตัวแม่นี่ก็ได้ กล้วยยามแรงพี่น้อง
ไอ้ กล้วยหนาเลี้ยงเนี่ยนี่ละไอ้
ก็จะซ้ำนี่ละ แต่ว่าลูกเพิ่นกับลูกแม่
ลูกตัวแม่
นี
ผุนแม่มัน่ไอ้แม่มันอยู่ข้างในอินวันแม่ข้างใน
อืมเนี่ย
แม่ใหญ่มัน
สูง
ว่าแม่แม่แม่
ร้อยสี่สิบปุ่นแล้วนี่ ร้อยสามสิบแปดได้อยู่เนี่ย
กินยาลูกกินยากินยาคนมาเบิ่งก็ซื้อดอก
โอ้ยพอมาเอาใส่ กล้องโซ่ความงามจังหน่อยลูกนี่หล่ะอยากย้ายบ้านวะ
เฮ้ยกินยากินยา หนาแรงหนาแรง
เออ อยากย้ายบ้านไปกินยาเขียวหมองอื่นอีกวะกินน้ำใสวะนอนน้ำใสวะ
แม่นี่ก็แม่นี่ก็สามสิบคมเนี่ย
ใส่
นี่คมเนี่ยแม่มันอยาก
ใส่ลูกเพิ่น
นี่ลูกนี่แม่ตัวแม่
เออ
ลูกสี่แล้วลูกหาแล้วนี่เนี่ย
<laughs> ว่า
ลูกหานี่นี่ลูกหาเนี่ย
โอ้น้องลูกห้าโอ
เออ้
น้องลูกห้า
มันเถ่าแล้วขายสามสิบกัน
ผู้สิมาไทยยกควากนี่คือสิพันมีทุนดอกเตี้ยเนาะ
<laughs>
ลักซี่เพิ่นว่ายกไปโลดว่ายกควากไปโลดว่าซั่น ยกไปเบิดเลย <laughs>
ต่อรอง สี่กับพ่อเตรียมดอกต่อรองได้
เออต่อรองได้ห้องพัน
เออ ห้องพาดื้อ
ห้องพันห้องพัน ใช่ละแม่ได้ก็ว่า มันแม่นี่บ่
แม่นี่แม่อันแม่คมนี่บ่บ่ขายคมนี่
บ่
พี่พี่พี่แม่พี่
โอ้แม่นั่นมัน ล่ำมีต้นไหม
เออ
โอ
แม่นั่นละ
้
แม่นั่นไอ้กับลูกน้อยสี่สิบ ลูกน้อยลูกน้องนึงแล้วละ
อืม โอ้เพิ่นเพิ่นได้ลูกซี่แล้วติ
เออ
โอ้ปวดอ่ะอ้างนี้พี่น้องเอ้ยปวดอ่ะ
สงสัยจักมันสงสัยมันมันท้องบ่ยังไงบ่ฮู้ดอกบ่ได้เบิ่งมันบ่ได้จับบ่ได้ฮู้ว่ามันทับยามใด
ฮะ โอ้ ร้อยสามสิบเจ็ดสามแปดบวกกี่ดอกเพิ่นนี่ก็ได้ เนี่ย เพิ่นได้ลูกซี่ว่าซั่น ลูกแม่บ่ลูกเพิ่น
ลูกตัวแม่เออตัวแม่กินหญ้าอยู่หั่น
ลูกตัวแม่ ลูกเพิ่นได้ยักเดือนแล้วสิ
ลูก ไอ้ ลูกไอ้ ลูกมันสิว่าอันขวบหรือว่าน้องนึงล่ะลูกมัน
เออ
น้องนึง
คมนี่เท่าไรก่อนนี่แม่นี่
สี่สิบ
โอ้คมนี่สี่สิบ อืมลูกเพิ่นก็ได้ขวบแล้ว
คือสิเอาเอ็นแม่สาวเนี่ย
โอ้
นี่นี่แม่สาวนี่แม่สาวอันเข้าขาดเนี่ย
<laughs> โอ้ขายควายอย่างเดียวมือนี่
ขายอย่างเดียว
<laughs>
ฮะ แม่สาว
เออ
แม่สาวโคมขาดก็เอาปล่อยได้นั่น้
โอ
กินหญ้าอยู่หั่น
ยกควักแกว่า
ว่าข้าข้าเจ้าบ่มีทุนหลายข้าเจ้าบ่ยกข้าเจ้าอยากเอาอยากไปแบ่ง
อันยกควักกับพี่น้องผู้มีทุนมีฮ้อนก็มาเอายกเบิดเลยเด้อพี่น้องไอ้รถพ่วงมาใส่เอารถ
เออ ลูกใส่เอาด้วย
แล้วแกว่า
เมื่อยคักแล้ว
สามสิบกว่านี่ล่ะว่าซั่น มาต่อรองเอา สามสิบกว่าเป็นสามหมื่นนี่สามแสน <laughs> ยกคอกยกคอก
สามมองเอาก็สามแสนห้าไป
เออ เบิดคอกเลยงัวควายยี่สิบกว่าตัวนี่
หมดคอกรถ ยี่สิบห้าตัวเนี่ย
เออยี่สิบห้าตัวไปโลดว่าซั่น ควายยี่สิบห้าตัวนี่โอ้มันสิบรอบพุ่นแล้วสิเบิดเนาะ
ยี่สิบห้าตัวนี่แม่ออกลูกได้ หนึ่งสองสามแล้วก็ทับแล้วสี่
ว่าน่ะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ครับสิบสามแม่หมดแล้วครับแม่ออกลูก
เออ
สิบออกเทียเดียวสิบสามแม่ก็กำไรอยู่บ่ไปเลี้ยงกะ
เออ ยี่สิบห้าตัว
ซื้อไปแอนซื้อไปคัดซื้อไปเลี้ยงบ่ขาดทุนหรอก
โอ้แม่นี่ก็ท้องแล้วนี่ ตัดสิท้องอยู่นี่จักตัวก็สิออกอยู่นี่ สามสี่พุ่นอ่ะ
มัน ซุ้มนี่มันบ่ได้ท้องหรอกเนี่ยมันอ้อกหมดแล้ว
โอ ว่า อื
แม่นี่เห็นแม่แม่นี่มันออกแล้วแต่
ม
มันออกแล้วบัดนี้ มันออกในคอขี้ตมเนาะมันตายลูกมันเอาขึ้นมาขี้ตมเต็มปากกู
เออ
อ่านอ่านเลยอ่านเลย
ไปพุ่นมึงจะมาหาญาติหยาหมูอีนั่งกินพุ่นอ่ะ
มันนั่นซื้อมันลวงบ่แม่นดอกเขาส้นมันมา
หวงหญ้า ว่า
อืม
โอ้หญ้าหลาย
กิน
โอ้สำนีก็อยู่ได้แล้วเนาะทีเนาะ
มันก็
ห้องทองหลายเติบแล้วนี่
พอห้องท้องได้อยู่ออกไปเลี้ยงกับออกไปเลี้ยงตะละมือมันบ่ได้กินพ่อกระตาดอก
เออแม่นี่ลีแหละหญ้าเขียวบ่มีเด้อน้ำทง
บ่มันก็
แห้งคักแห้งแน่
มันก็เลี้ยงต้นเขาแล้วแล้วๆหน่อยๆอันนี้มันก็พอได้ห้องท้องไปกินกันนั่นเนี่ยจ้ายามมื้อแลงมามามากินใน
เออ
มากินในยังก็ไอ้ตอตอเฟืองเนี่ยอิ่มเลยล่ะ
เออ
ช่วงอิ่มช่วงไข่ยังตึงก็ได้ล่ะ
เอาสรุปแล้วก็ ให้เป็นผู้มีทุนมีห้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเอาไปเลี้ยงเนี่ยผู้ใดมี
ควายยี่สิบห้าตัวเด็ด
บ้านผู้ใดมีหญ้าเลี้ยง
เออ มาไปเลี้ยงซอยแล้วแล้วมาเปิดยกคอกเบิดละ ยี่สิบห้าตัวดิ สามแสนก็กลัวดังดอกมันมาต่อรองเอา ยกเบิดโลดไปหั่น เราว่า มึงดูเราไปหาหญ้าผู้เดียวจะตีหาหัวกะมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มาละสามโมงแล้ว
เออว่าพันที
มาละสามโมงแล้วกินเขาวด้วยซื้อ
<laughs>
นอนพักผ่อนกินเขา
พี่ละพิกัดบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลหนองโพนพิสัยหนองคายพี่น้องไอ้หมองอยู่ขวากอยู่หลักเพิ่น ว่ายี่สิบห้าตัวนี่ปล่อยเบิดแล้วหั่นแต่ว่า สำหรับปูมีทุนหน่อยก็
มาเสียวรถ
สองโคมสามโคมนี่แหละถอดให้อยู่
ถอดออก
เออมาฮอดมาถึงก็สิ
สองคมสามคม
รถไถรถราคาเราว่า เราขายมาหันจักตัวบ่ค่อยถึงหน่อยขายจักตัวก็ที
ขาย สุดแรก ขายไป สาม สุดสองขายไปหก
ว่าน่ะ
สุดแรกก็แปดเก้าสิบตัว
โอ้ขายไปละสิบตัวมีแต่กล้วยผูน้อยพี่น้อง
โอ้ยผู้ผู้
ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ละ
ผู้
<laughs> กันบ่สั้นก็บ่ไหวแล้ว
ผู้กลางนี่ผู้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 กลางซ้ำแม่นั่นก็ไอ้ขายซ้ำซ้ำแม่นขายไปสองหมื่น
อืม ครับ
ผู้น้อยขายไปหมื่นสามผู้น้อยๆซ้ำนี่ซ้ำไอ้อีดำๆเนี่ย
อืม อืม
มึงหันมันมันบ่ไหวคันบ่ออกก็บ่ไหวควายฝูมันหลาย
อืมบ่ไหว เอาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย
ตามตามคอกออกจนพังหมดพอดควายฝูอยู่
ครับเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาแหละพี่น้องคนทำงานคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหมู่นี่ละ คนใส่แรงงานบ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ออกโศกวันหมาน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนสิลงไว้ใต้คลิปให้เด้อพี่น้องสำหรับผู้ที่ได้ควายไปเลี้ยง ควายเป็นบ้านนี่ละ เอาสิบล้อมาใส่รถยกขวกเลยแล้วว่า ราคา ต่อรองได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อพันธีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม